สวัสดีครับ พบกับช่องหัตถ์เทพ Channel ครับ ผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับ วันนี้นะครับจะมาคุยเรื่องของ 3 จุดตายจุดจ่ายตังค์นะครับ กับพิมพ์พระปิดตามหาเสน่ห์ครับผม วันนี้นะครับผมนำทั้งเนื้อใบลานและเนื้อเกสรนะครับมาให้ชมกันนะฮะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆก็ได้ทราบแล้วนะครับว่าจริงๆพระปิดตามหาเสน่ห์เนี่ยจัดอยู่ในอันดับต้องเรียกว่า1ใน 5 ของพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะที่โด่งดังเลยนะฮะ ครับนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มจุดแรกกันเลยนะครับผม เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆหรือคลิปดีๆนะครับก็ต้องฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับติดตามนะฮะ แล้วจะมีการอัพคลิปใหม่ๆนะครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจุดที่1นะครับเราจะมาดูภาพรวมขององค์พระก่อนนะฮะก็คือสัดส่วนขององค์พระนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูเรื่องของแขนนะครับแขนเนี่ยจะเล็กและเรียวนะฮะ แล้วส่วนไหล่ขององค์พระเนี่ยจะดูล่ำนะครับล่ำและใหญ่นะฮะก็จะดูมีเสน่ห์มากๆนะครับ จุดที่ให้โฟกัสนะครับก็จะให้ดูที่ร่องแขนนะครับร่องแขนของพิมพ์นี้ครับจะลึกนะครับ จะเป็นร่องแขนที่ไม่แขนจะไม่ติดกันนะครับจะเป็นร่องแขนที่ลึกนะฮะของเก๊ส่วนมากที่กดพิมพ์มาเนี่ย แขนเนี่ยก็คือจะติดกันนะครับไม่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ จุดที่2นะครับผมอยากให้ ดูที่ตรงบริเวณมือขององค์พระนะครับ มือขององค์พระเนี่ยอันนี้เป็นฝั่งด้านซ้ายขององค์พระนะฮะ มือเนี่ยจะเห็นไหมครับว่าจะมีเป็นเหมือนเป็นเล็บนะครับคมๆนะครับยื่นออกมานะฮะ ซึ่ง เราจะให้ดูทั้งสองฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งขวานะฮะฝั่งขวาองค์พระ สังเกตเห็นไหมครับว่าจะมีเล็บ เล็กๆนะครับ ก็เหมือนเสี้ยนนะครับในบล็อกนะฮะ พุ่งออกมานะครับจากนิ้วนะฮะฝั่งนี้ก็จะเห็นชัดนะครับมีถึง 3-4 เส้นเลยนะครับถ้าสังเกตดีๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ ประกอบในการพิจารณาซื้อพระได้นะครับ ต่อไปนะครับจุดที่3นะครับเราจะมาดูด้านหลังองค์พระกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับด้านหลังองค์พระหนังสือต้องเป็นประมาณนี้นะครับหนังสือเนี่ย ถ้าโฟกัสเข้าไปแล้วจะเห็นไหมครับว่าจะมีความลึกคมและชัดมากๆนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูเนื้อใบลานนะฮะ เนื้อใบลานเช่นเดียวกันนะครับ ให้ดูโดยรวมองค์พระนะฮะดูสัดส่วนขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นประมาณตามรูปนะครับ เรามาเริ่มจุดที่1กันเลยนะฮะจุดที่1นะครับผมก็อยากให้ไปโฟกัสที่ตรงร่องแขนขององค์พระนะฮะร่องแขนจะมีความลึกนะครับร่องแขนลึกนะฮะ ของเก๊ก็ยังตื้นนะครับอันนี้มีความลึกนะฮะดูง่ายสบายตานะครับผม ครับอันนี้อีกมุมหนึ่งนะฮะ สังเกตไหมครับร่องแขนจะลึก ต่อไปนะครับเรามาดูที่เล็บขององค์พระนะฮะฝั่งด้านซ้ายขององค์พระนะครับ จุดที่2นะฮะเล็บทุกองค์ต้องมีนะครับคือเกสรกับใบลานเนี่ยเป็นบล็อกเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำหนิทุกอย่างต้องเหมือนกันหมดนะฮะ อย่างใบลานองค์นี้นะครับฝั่งขวาองค์พระก็จะเห็นเล็บนะฮะ เล็บก็จะยื่นออกมาคมๆเล็กๆนะครับดูเป็นธรรมชาตินะฮะ อีกมุมนึงนะครับมุมด้านบนนะครับตรงนี้จะเห็นชัดเลยฮะว่า จะเห็นเล็บคมๆเนี่ยยื่นออกมา 3-4 จุดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็ประกอบในการพิจารณาได้นะครับต่อไปนะครับด้านหลังฮะด้านหลังขององค์พระนะครับ ตัวหนังสือนะครับต้องมีความคมชัดนะฮะ เห็นไหม ลึกคมชัด ดูง่ายสบายตาครับ ของเก๊ยังตื้นเบอร์นะฮะรูปนี้นะครับเราจะมาเทียบให้ดูนะครับ เล็บฝั่งขวาขององค์พระทั้งสองเนื้อนะครับสังเกตไหมฮะ จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยครับเพราะพระเนี่ยกดพิมพ์มาจากบล็อกเดียวกันนะครับ สังเกตไหมครับ ตรงที่วงไว้นะฮะจะดูง่ายมากๆครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับความรู้นะครับเบื้องต้นนะครับวิธีการดูพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมวันนี้นะครับต้องฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด่นๆแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพครับต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ